สวัสดีทุกคนด้วยครับผมเดี๋ยววันนี้พี่มีอะไรให้รับชมกันครับผมทุกคนดูนี่เจ้าโกโลโทแรกขึ้นร่างสองแล้วครับผมทุกคนว้าวนี่เลยครับผม โอ้โหน่ารักว่าเจ้าตัวนี้ครับผมพี่เรียกมันว่าอุกอุยสุดน่ารักนะผมมันชื่อโกโลโทแรกไหม โกโลโทแรกพี่อ่านถูกปะวะ <laughs> ไม่อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผมต้องบอกเลยว่าวิธีปลดล็อกของเขานะผมมันมาแบบเดิมอีกแล้วฮะแต่วันนั้นไม่ได้อัดคลิปครับผมเพราะว่าพี่รีบด้วยแล้วก็ลงคลิปไปแล้วนะผมมันต้องการ เจ ดับเบิลยู หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อีกแล้วครับผมทุกคน <laughs> โอ้โหต้องการแบบนี้ก็จัดให้ดีครับผมแต่ก็ต้องใช้เวลาเก็บนิดนึงครับผมโอ้แล้วก็ได้มันมาครับผมเป็นสองตัวแล้ววันนี้ไปไปกินอาหารลูก ร่างสองแล้วนะร่างสองแล้วนะผมเจ้าตัวดีนะกโลโทแรกโอเค โอ้โหขุมกำลังที่แบบว่าต้องบอกว่าแข็งแกร่งนะฮะผมแข็งแกร่งจริงๆนะฮะแล้วตัวนี้ทุกคนก็น่าจะทราบดีนะผมว่ามันมาจากแพ็ค สามหมื่นห้าพัน เจ ดับเบิลยู นะผมแพ็คนี้เลยนะฮะ อยู่ไหนวะ นี่ไงตัวสุดท้ายครับผม สามหมื่นห้าพัน เจ ดับเบิลยู นะผมแต่ว่าอยากจะบอกทุกคน โอ้ยอย่าเพิ่งร้องสิ นี่ให้คอยมาดูที่เรือนะผมใครแบบว่ามาดูบ่อยๆแล้วกันเนาะมันจะมีของดีๆให้แลกนะผมซึ่งบางอย่างพี่แลกไปแล้วแต่อย่างเงี้ยมันก็จะมีของแบบแปลกๆเหมือนกันนะ <laughs> คิดได้ไงเอา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ไปแลกกับรีเจนระดับสามบ้าไปแล้วแต่ไอ้เจ้าตัวอุกอุยสุดน่ารักนะผมพี่ได้มาเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เจ ดับเบิลยู ครับผมนี่แล้วพี่เก็บไว้พอดีเลยนะเผื่อมันมาอีกรอบครับผมมันชอบมาแต่มันชอบมาตอนที่ เจ ดับเบิลยู ตัวหมดไง <laughs> เจ ดับเบิลยู มีมันไม่มาครับผมแล้วนี่จะร้องทำไมเนี่ยอะเล่นให้ดูซะหน่อย ไม่ได้เล่นนานแล้วใช่ไหม บางคนอยากให้พี่เล่นอันนี้ครับผม แต่เราบอกบางทีมันติดสะดุดนะติดสะดุดแล้วก็ทีนี้กดไม่ถูกดิ นี่บางคนอาจจะมีปัญหาตรงช่วงลูกกิ้งใช่ไหมลูกกิ้งมันต้องกะระยะดีๆฮะอุ้ย ตูก็มัวแต่พูดลืมดูเลยลืมดูเลยไอ้ตรงลูกกิ้งอ่ะมันต้องกะระยะดีๆฮะเนี่ย ฟึบ บางอันมันก็จะช้าบางอันมันก็จะเร็วเนาะ มันต้องอาศัยการเล่นเอ่อการทำบ่อยๆไหมพี่ก็ไม่แน่ใจว่ะจะให้พี่บอกเทคนิคพี่ก็ มันต้องทำตามจังหวะครับผมพี่พูดได้เท่านี้จริงๆอะ <laughs> สูตรตายตัวไม่มีนะ ฟึบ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  โอเค เล่นแบบนี้ดีนะผมมันไม่ได้แต่ไอ้ ดี เอ็น เอ สีแดงนะ ดี เอ็น เอ สีม่วงก็ได้เยอะนะผมถ้ามาต่อครั้งเนี่ย เนี่ยเห็นไหมสามร้อยเก้าสิบ ดี เอ็น เอ ม่วงนะผมถ้าเกิดกดตรงอะนะถ้าเกิดเล่นสักสามครั้งก็จะเป็นพันแล้วครับผมทุกคนโอเค พอแล้วเลิกร้องได้ละ <laughs> เลิกร้องได้แล้วลูกวันนี้มีศึกไหม วันนี้มีตัวเออมีแพ็คอะไร ฮะ เอ๊ะเมื่อวานฉันตีเกไม่ได้นี่หว่าไอ้แพ็คนี้มันเป็นแพ็คซองที่เอาไปแลกไอ้ตัวใหม่อะผมทุกคน <laughs> อ้าวได้ดิวันนี้เงินตูเหลือสี่แมตช์ด้วยกันครับผมใช้การ์ดสามใบแล้วก็บังคับใช้ครึ่งบกครึ่งน้ำสามตัวครับผมถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผมมันห้าวหาญนะเมื่อวานเล่นไม่ได้ดูเห็นไหมทุกคนเงินต้องใช้ต่อครั้งเนี่ยสิบล้านนะผมสิบล้านเหรียญนะแล้วเมื่อวานเงินเราไม่พอครับผมวันนี้ถูกพอแล้วมาดิมันเอาตัวชนะท่านเรามาด้วยนะเว้ยเอานกมาด้วยฮะมาถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผมสิบล้านเหรียญนะฮะห้ามแพ้เลยนะแพ้เดี๋ยวไม่พอ <laughs> เดี๋ยวเงินไม่พอเมื่อวานเล่นไม่ได้ด้วย โอเคเราเปิด Berserk เปิดไปก็เท่านั้นนะเดี๋ยวเรา random ทิ้งอยู่ดีเอาการ์ดเหลือๆมาไม่ใช่เลยหรอกแล้วก็ random ปึ๊บปึ๊บขอให้ได้ของดี โอเค มันจะตีนกเข้าหรือเปล่าวะนั่นน่ะ <laughs> การแรกครับผมกับการ์ดสุดท้ายเป็นฮิวเลือด แล้วก็การ์ดกลาง การ์ดกลางตบหมู่เดี๋ยวนะ โอ้โหมันไม่เปลี่ยนมันไม่เปลี่ยนตัวลงมาด้วยครับผมโอ้โหตึงมือนี่หว่าไอไม่เปลี่ยนนกด้วยเอาดีครับผมจัดต่อฮะ สองมา ขอสองได้สองฮะ ข้อดีเราคือเราได้หืมมันเปลี่ยนนกมาแล้ว ข้อดีของเรานะผมมีแค่อย่างเดียวเลยก็คือ เราได้ใช้การ์ดแต่นั่นแหละผมให้ใช้มาพลิกแพลงกับพวก เอ ไอ ที่มันเหนือกว่าครับผม ถ้าจะตบขอตบสามเพื่อนถ้าจะตบขอตบสามตบสามครับผมสวยสวยงามโอเค และมาครับผมคิวของดิโปสุคัตมาแล้ว ด้วยการ์ดตี damage มันจะถึงปะวะ ปามี่มันต้องเสี่ยงนะ ถ้าไม่เสี่ยงไม่ได้เลยนะ ถ้าไม่เสี่ยงไม่ได้เลยนะ damage ตัวแรกถึงครับผมตัวอื่นจะถึงหรือเปล่ามาปึ๊บ เอาล่ะกัดหน้าย่ำปึ๊บปึ๊บหมุนบิดชิมครีมเรียบร้อยครับผมหวานเขียว และลงมาฮะโอ้โหตัวว่าแล้ว ถ้าไม่ถึงมันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ละสิโอ้โหเรียบร้อย <laughs> มาครับผมโอ้ยตุ๊กเก้ลูกพ่อเอาไงดีวะ เจ็ดแปดเจ็ดแปดสามเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ชิปแล้ว ชิปแล้วแพ้นี่หว่าโอ้โห ถึงมัน โอ้โหถึงมันกันก็แพ้ โอ้ยอะไรของมันวะ สี่โอ้โห damage ไม่ถึงอะ <laughs> เรียบร้อยนี่ตูโดนเปิดแต่เริ่มเลยเหรอเฮ้ยนี่ตูโดนเปิดแต่เริ่มเลยเหรอถามจริง โอ้โหแล้วทำไม damage มัน boost ไปไม่ถึงวะ มันเกิดอะไรขึ้นเอาตูเอาเดียแหละลงแต่เริ่มเลยฮะโอ้โหอย่างนี้ไม่ควรใช้การ์ดแบบแรน random และไม่ควรแล้วครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุการณ์อย่างเมื่อกี้ขึ้นฮะ นี่ตูเอาแบบอืมตึ๊ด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 นี่เลยเอาแบบนี้เลยยังไงตูก็ชนะตูบอกเลยแล้วก็ นี่เป็นไงไปจัดครับผม คือตัวการ์ดโหดเกินไปปะวะไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคน <laughs> ตามสภาพที่เห็นน่ะ โอ้โหอ่อนให้เขาไม่ได้เลยจริงๆฮะ เอ ไอ แล้วเมื่อกี้ถ้าพี่ไม่ตัดสินใจตบไป turn หน้าพี่ก็ตายอยู่ดีอะผมถูกไหมล่ะ พี่เลยต้องตัดสินใจตบไปฮะและเอาละครับผมยังดำเนินต่อไปฮะเรากันด้วยการ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปและเสียการ์ดไปแล้วครับผม คราวนี้ถ้าแพ้ตูลบเกมทิ้งอะจริงๆ ตูเอาจริงเอาจริงเอาจังแล้ว <laughs> โหแล้วดู damage ดิมันชอบแบบนี้ทุกคนสองสามหกเก้าแล้วดูของมันสองสี่แปดหก คืออะไรวะมันจะเหลือไปติ่งหนึ่งมันเหลือเพื่ออะไรวะอยากจะรู้ ไป นอนบักเรียบร้อยฮะ มาครับผมโอ้โห ตุกเครียด โอเคตบสามครับผมสวยงามมาทำดีแล้ว อุกอุยสุดน่ารักได้ออกเทิร์นนี้แหละ ฟึบ ฮะ อีกแล้วเหรอวะสองสี่เก้าเก้าโอ้โหเป็นโรคอะไรวะ มันจะถึงมันก็ไม่ถึงนะโอ้โห ไป นอนบับเรียบร้อยฮะ โอ้โห เฮ้ยอย่าบอกนะ อย่าบอกนะตายอ่ะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตูคำนวณอะไรผิดหรือเปล่าวะทุกคน ตูคำนวณอะไรผิดหรือเปล่าวะ <laughs> เดี๋ยวนะ What อะไร กัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเนี่ย reduce reduce เจ็ดสิบห้าก็ได้ reduce เป็นเจ็ดสิบห้าครับผมแต่การ์ดอะตอนแรกมัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมแต่มันจะเหมือนขี้โกงไปเขาเลยเอาสักลบเจ็ดสิบห้าแต่เจ็ดสิบห้าก็ตายเหรอวะถามจริง ไป นอนเบิบบักเรียบร้อยไปดี โอเคจบไปในรอบแรกครับผม ไม่สวยเลย ปวดหัวจี๊ดเลย damage ที่อีกนิดหนึ่งจะถึง damage ที่อีกนิดหนึ่งจะถึงกับไอ้ damage ที่แบบ โดนลด damage ลบเก้าสิบเก้าฮะยังตายอ่ะโอ้โหรอบสองครับผมทีหลังไม่ต้องเขียนการ์ดมาเป็นลบเก้าสิบเก้านะเขียนไปลบเจ็ดสิบห้ามันก็จบแล้วปะวะ เอาละครับผมคิดอยู่ตั้งนานแต่มันก็ใช้การ์ดเซตเดิมครับผมป้าจัดครับผม โอ้โห <laughs> การ์ดเซตเดิมเลยเซตเดิมเลยทุกคนอ่ะทุกคนดูนะ เอ้ยโอ้ เดี๋ยวนี้มันปรับใหม่ใช่ไหมก่อนหน้านี้ทุกคนที่เคยเล่นเกมนี้จะเห็นว่าไอ้การ์ดนั้นอะ damage from first attack น่ะไอ้ไอ้การ์ดสองของพี่เนี่ยมัน reduce ถึงลบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะผมเมื่อก่อนเขายังไม่ได้แก้คำมาแต่ตอนนี้เขาแก้แล้วฮะเหลือลบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม อะไร <laughs> อยู่ดีๆก็ค้างอะไร ตูกำลังอธิบายให้คนเขาดูอยู่โอ้โหโอเคเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาอาจจะคิดว่ามันเป็นการ์ดที่โกงไปครับจริงจริงไหมลบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเหมือนกับแบบ block damage ได้เลย block damage ได้หนึ่ง turn เต็มๆเลยครับผมไม่ว่าจะตีมาเท่าไหร่ฮะไม่ว่าคุณจะตีมาเจ็ด แปด เก้าไม่มีเก้าไอ้ปามี่มีแค่แปด ใช่ไหมถึงคุณจะตีมาแปดแต่ลบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันจะกันได้หนึ่ง turn เลยฮะมันก็ดูขี้โกงไปฮะผู้พัฒนาเขาก็เลยอาจจะปรับลดลงนั่นเองครับผม นี่อาจจะเป็นที่มาของการ์ดนี้เหลือเพียงแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น สามโอเคตบสาม ฟึบ โอเคยังอยู่ได้เว้ยยังอยู่ได้มันก็เหมือนมีบอสตัวหนึ่งอะบอสสลาเมนเดอร์ที่มัน reduce ไปเรื่อยๆแต่สูงสุดแค่แค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะมันคงไม่สูงเวอร์ไปถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมทุกคนไปนอนบักเรียบร้อยไปดิ เป็นไงเน้นอธิบาย <laughs> เน้นอธิบายอธิบายก็ไม่รู้เรื่องไงปามี่สี่มาขอสี่เลยเดสน็อกทัสและตบด้วยสี่ครับผมทำดีแล้วดิโพลูโพมาแล้วครับผมดิโพจูคัสมาแล้ว ก็ยังจะส่งไว้ครับผมบอกเลยว่าไม่คณามือแกไม่มีตัวชนะธาตุแบบนี้ไปนอนไปนอนเรียงคิวกันเข้ามาและมาครับผมเพชรโตจูคัสมาแล้วตบด้วยสี่เลยหรือเปล่ามีสี่ตบสี่มีสี่ตบสามครับผม กันไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคโอเคยังอยู่ได้ตัวท้ายไม่ต้องลงลูกตัวท้ายไม่ต้องลงไป นอน บึบบับบึบหมุนหมุนหมุนเรียบร้อยไปดี โอเคจบไปในรอบที่สองครับผม easy ฮะ <laughs> ปากดีเดอะซีรีส์เขาให้ รอบนี้มาแบบ easy รอบแรกไม่ไหวเลยรอบสามครับผม เอาละครับผมคิดไปคิดมาคิดไม่ออกครับไปจัดครับผม ไม่รู้จะใช้การอะไรเป็นตบ เอ ไอ เดียว <laughs> เมื่อกี้ เอ ไอ มันก็เกินไปดิลด damage เลยเป็นไงหมันไส้หมันไส้เป็นไงเราเฮ้อ เออ damage อย่าไปเยอะอย่าไปแยะ นี่แหละครับผมแม็กนี้มันสบายชิวๆตรงนี้ฮะเพราะว่ามันให้เราตบกับ เอ ไอ ได้เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหา ใช้การ์ดได้กับ เอ ไอ แล้วก็บล็อก damage ไปดีอู้ damage เบาเกิน <laughs> เอาละได้เวลาเรากลั่นแกล้ง เอ ไอ บ้างแล้วฮะรอบแรกมัน มันเล่นเราไว้มันเล่นเราไว้มันเล่นเราไว้โอเคยังยืนอยู่ได้ครับผมบอกเลยว่ายังได้อีกรอบหนึ่งยังได้อีกรอบหนึ่งครับผมไทรเซราทอปเอาดิสามมา ขอสามขอสามได้สามครับผมสวยงามมาแบบนี้และมาครับผมส่งตรงพี่ตุ๊กเคหัวทุยลงสนามแล้ว เอาเปิด berserk ด้วยเป็นไงเปิด berserk ให้ด้วยเป็นไงล่ะสุดไหมสุดไหม แล้วก็โอ้ยตบไม่ถึงหรอกไป นอนบับเรียบร้อยไปดีและมาครับผมเดสนอกทัดมาอีกแล้วตบสี่เลยหรือเปล่าขอสี่ได้สี่ขอสี่ได้สี่ครับผมสวยงามมายังอยู่ได้ครับผมแล้วยังไงอะแล้วยังไงอะตุ๊กเก้หัวทุยรับจบครับผมไป นอนบับเรียบร้อยฮะ โอเคมาโนโดมาแล้วครับผมสี่มาขอสี่ได้ถึงสี่ครับผม โอเคขอสี่ได้สามครับผม อะไรอ่ะ <laughs> ตุ๊กเก้หัวทูบอกอะไรอ่ะไป โดนบับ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 เรียบร้อยเป็นไงล่ะกัดสะบัดโอเคก็จบไปในรอบที่สามครับผม เบาเกิน <laughs> ปากดีเดอะซีรีส์เขาให้โอเคมันไม่เอานกมาก็ดีแล้วปามี่รอบท้ายฮะ ถ้ามันเอานก ก็ยังไม่มีปัญหาอีกฮะนี่ไงอย่างนี้ไปเลยครับผมแล้วก็คอยฮิวเลื่อนให้ป้าจัดครับผม easy เอ้ยแล้วทำไมตูต้องใช้การ์ดโหดขนาดนี้ด้วย <laughs> โอ้โหเออไปหมั่นไส้ เอ ไอ มาจากไหนปะบี้ทำไมใช้การ์ดโหดจัง ใช้การ์ดโหดเกินไปแล้วเฮ้ย และอย่าตีตูทีเดียวตายนะตูขอร้อง อย่านะ damage เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะเพื่อน โอ้ ตัวก็คำนวณไม่ถูกเว้ยเอาจริงๆมันเท่าไหนเท่าไหนวะเออไอเราก็ มันคำนวณไม่ถูกไงประเด็นถูกป่ะการลบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตูต้องไปเอาเครื่องคิดเลขมาวางไว้ตอนเล่นด้วยไหมเฮ้ยตูต้องวางไหม ก็ไม่ใช่ไหมเออเราต้องใช้เขาเรียกว่าความรู้สึกฮะใช้แบบว่าประสบการณ์ เอาละประสบการณ์ที่สั่งสมมานานเจอแน่บอกเลย เราจะทรมาน เอ ไอ ครับผมวันนี้สามอ่ะ เอานกมาเหรอโอเคทำดีแล้วดิโพลูกพ่อมาครับผมเพชรโตชูคัสมาแล้วดู damage ด้วย ดู damage พี่ด้วยเฮ้ยตบมันก่อนดีกว่ามังนกอะ ใช่ไหม ไม่สมควรให้มันยืนอยู่ใช่ไหมไม่สมควรครับผมทุกคน ประเมินมาแล้วไป นอนบักเรียบร้อยไปดีเอาละหัวเมงคุงมาแล้ว หัวเมงคุงเจ็บเจ็บหน่อยนะ เจ็บหน่อยนะแกลิเจ็บหน่อยนะแกลิมีมาร์ท สบาย เอาล่ะมีการ มีการลังแก เอ ไอ เกิดขึ้นครับผมและยังไงอ่ะ บอกเลยการ์ดนี้ combo คู่สุดโหด combo คู่แบบสุดโหดนี่ไงเป็นไงตีทั้งวันน่ะให้ยืนได้ทั้งวันน่ะ ไปเอ้ยยังไม่นอนยังไม่นอนโอเคยังได้อีก turn หนึ่งยังได้อีก ยังได้อีก turn หนึ่งโอ้ <laughs> หัวเบ่งคุงไปก่อนแกรีมีมัดตามหลัง เรียบร้อยถ้ามีคนใช้แบบนี้แล้วการสี่คุณต้องตีให้ตายเท่านั้นคุณต้องตีคนที่มันใช้การ์ดพิษให้ตายเท่านั้นแต่ถ้าคุณทำไม่ได้ล่ะถ้าคุณทำแบบนั้นไม่ได้ล่ะ <laughs> เรียบร้อย <laughs> ยืนอยู่ดีๆก็หลับเคยเห็นไหมเอาล่ะแกลิมิมัส ฉันจะให้เกียรติแกโดยการที่ไม่ใช้การ์ดพิษในการจัดการแก ฉันหมั่นไส้แกในรอบแรกที่ทำกับฉันแบบนั้นไงไปนอน เอ ไอ ว้า วับวับวับเรียบร้อยไปดีนี่ให้เกียรติแล้วนะ โอเคจบไปในรอบท้ายครับผม สวยงามครับผม นี่ถือว่าตูให้เกียรติแล้วนะเฮ้ยถ้าไม่ให้เกียรตินี่ให้การ์ดพิษไปเลยเอาละครับผมตอนนี้แพ็ค SEYMOURIA ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมเย้ สำหรับตัวใหม่ตัวนี้ครับผมมาอีกแล้วครึ่งบกครึ่งน้ำฮะ ขอดีๆ regen ระดับสองแล้ว regen ระดับสองต้องมาแล้วล่ะไปจัดครับผม มันมีอยู่กี่ตัวในแพ็คอะ ในแพ็คมันมีอยู่กี่ตัวถึงเอา super rare ให้ตูเนี่ย <laughs> ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมเราเจอกันใหม่ฮะใครอยากตีก็รีบไปตีครับผมเหลือเวลาอีกสองวันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้เจอกันใหม่ครับผม